เคล็ดลับในการดูแลลูกในช่วงพันวันแรกเนี่ยหัวใจสำคัญสำคัญที่สุดเนี่ยสำหรับคุณพ่อคุณแม่หรือว่าผู้ดูแลเด็กประเด็นแรกเลยคือรักอบอุ่นและไว้วางใจ การดูแลลูกๆทุกคนเนี่ยใช้ keyword ง่ายๆ ดูแล พัฒนาจัดการเรียนรู้ และได้รับการปกป้องคุ้มครอง เรามาร่วมแรงร่วมใจกันนะครับ ที่จะทำให้พันวันนี้ถือเป็น blueprint ในการสร้าง humanity ก็คือ กระบวนการในการสร้างคนเป็นงานสร้างประเทศสร้างสังคมทีเดียวครับ
รองศาสตราจารย์นายแพทย์สุริยเดว ทรีปาตี เรียนจบแพทยศาสตร์บัณฑิต คณะแพทยศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย วุฒิบัตรผู้เชี่ยวชาญกุมารเวชกรรม ภาควิชากุมารเวชศาสตร์ คณะแพทยศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และ Certificate in Adolescent Medicine ผู้เชี่ยวชาญด้านวัยรุ่น ยู ซี เอส เอฟ University of California San Francisco สหรัฐอเมริกา นายแพทย์สุริยเดวยังมีตำแหน่งวิชาการในต่างประเทศอีกหลายตำแหน่ง ด้วยประสบการณ์ผู้เชี่ยวชาญเด็กและวัยรุ่น ทำให้นายแพทย์สุริยเดวทำงานในหลายหน้าที่ กุมารแพทย์เฉพาะด้านเด็กและวัยรุ่น ประจำศูนย์แพทย์พัฒนาในพระราชดำริในหลวงรัชกาลที่ เก้า คณะอนุกรรมการป้องกันและแก้ไขปัญหาการตั้งครรภ์ในวัยรุ่นกรุงเทพมหานคร สำนักอนามัยกรุงเทพมหานคร ผู้อำนวยการศูนย์คุณธรรมองค์การมหาชน คุณหมอเดลได้ใช้ประสบการณ์และความเชี่ยวชาญในการตอบคำถามและให้ความรู้ความเข้าใจในปัญหาเด็กและวัยรุ่นผ่านสื่อต่างๆ
เวลาเกิดวิกฤตกับแม่คนหนึ่งที่เป็นวัยรุ่นนะแล้วไม่ได้มีความพร้อมในการตั้งท้องอยู่แล้วเนี่ยและบวกกับความเหลื่อมล้ำทางสังคมบวกฐานะที่ยากจนแล้วก็บวกกับอีกหลายเรื่องเลยเนี่ยมันก็ทำให้เกิดปัญหาขึ้นมา เก้าแบบนี้นี่คืออันที่หมอเดลขอตอบเลยว่านี่คือการเลี้ยงลูกแบบสำลักความรัก แล้วมันจะนำมาสู่ความรุนแรงใน generation ใหม่แน่นอน เลี้ยงปกป้องเกินไป ท่านจะเห็นเลยว่าเด็กขาดความมั่นใจ เลี้ยงอ้วนเอาแต่ใจไม่ต้องคิดเลยว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น เลี้ยงให้อวดรวยก็ขาดความผูกพัน เลี้ยงแบบประคบประหงม ท่านก็จะเห็นเลยว่าเด็กป่วยได้ง่าย เลี้ยงแบบเร่งรัดเกิดเด็กต่อต้าน เลี้ยงแบบสำลักความรักเด็กจะขาดความมั่นใจ เลี้ยงแบบขาดพื้นที่ส่วนตัวขึ้นมาเด็กเกิดความเครียดสะสม เลี้ยงแบบเข้มงวดเกินไปเกิดการหวาดระแวง เลี้ยงแบบอิสระเป็น boundaryless family วันนี้ครอบครัวมีกำหนดกฎเกณฑ์กติกาที่อยู่ร่วมกันไหม และกำหนดกฎเกณฑ์กติกานั้นไม่ได้เกิดขึ้นจากแค่ที่พ่อแม่ พ่อแม่ต้องทำการบ้านร่วมกันกับลูกไปด้วยฮะ
รองศาสตราจารย์นายแพทย์สุริยเดว ทรีปาตี ผู้เสียสละเพื่อสังคม